งาน BNN Growth Award เปิดตัวความร่วมมือทางธุรกิจกับ 3 บริษัทชั้นนำ บริษัท BNN Innovation จำกัด BNN Direct จัดงาน BNN Growth Award สมาชิกแห่ร่วมงานกว่า 1,600 คน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเทอร์ดีซี พร้อมเปิดตัวความร่วมมือทางธุรกิจกับ 3 บริษัทชั้นนำ ประกอบด้วย MORE Return PLC BNN Direct และ MERX915 โดยมีคุณเฉลิมพงษ์ มหาวานิชวงศ์ตัวแทนจากบริษัท MORE Return PLC คุณณธกฤษ ชูพานิช CEO จาก BNN Direct และคุณจอมธนินท์ ครุฑาฤทธิ์บารมี ตัวแทนจาก MERX915 เข้าร่วมงานเพื่อตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกทุกท่าน และได้แถลงนโยบายแนวทางการเปิดตลาดสินค้าตัวใหม่แบบ Omni Channel กับแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุด Auto Post รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
นี้เนี่ยอย่างที่เราแจ้งไปเมื่อประมาณเดือนกว่าที่แล้วว่าเราต้องการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อคนทำเครือข่ายเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเอาตัวอย่างของเอาแอปพลิเคชันจริง ๆ เลยที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมาให้กับสมาชิกได้ดูกันว่าณวันนี้วิธีการทำงานในวงการเครือข่ายเนี่ยมันไม่ต้องยากอีกต่อไป เอาแบบง่ายๆก็ได้แค่กดไม่กี่ครั้งก็สามารถที่จะขึ้นสู่โลกโซเชียลมีเดียได้เรียบร้อยแล้วนี่ต้องบอกว่าก่อนที่จะพัฒนาตัวนี้ได้เนี่ยในการพัฒนาเองจริงๆแล้วต้องใช้ logic ในการพัฒนาค่อนข้างจะซับซ้อนเนื่องจากว่าโดยทั่วไปการที่จะโพสต์คอนเทนต์บน Facebook ได้โดยจากแพลตฟอร์มกลางแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยเป็นเรื่องยาก ต้องมีการใช้ logic ในการที่จะทำให้มันถูกต้องกับ Facebook ด้วย BNN เราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะแฮกระบบของคนชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ถูกต้อง แต่โจทย์คือทำอย่างไรทำแล้วเนี่ยทำให้ลูกทุกคนสามารถที่จะ โพสต์คอนเทนต์ได้ทำคอนเทนต์ได้โดยที่แบบแค่ทำง่ายๆที่บ้านแล้วก็ปลอดภัย Facebook ยอมรับเป็นเรื่องยากตรงนี้
ก็จริงๆ Merck เนี่ย ค่อนข้างพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนกับทาง BNN นะครับไม่ว่าจะได้เรื่องของการเครื่องมือนะครับที่เราช่วยกันพัฒนาช่วยกัน develop ขึ้นมา แล้วก็พร้อมในเรื่องของสินค้าที่ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสินค้าแต่ละตัวจะต้องขายในช่องทางไหนนะครับ ต้องทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับแล้วก็ต้องทำการตลาดช่องทางไหนดีที่สุดนะครับและรวมไปถึงเรื่องของการ training การสอนนะครับเราก็ค่อนข้างพร้อมพอสมควรเหมือนกันที่จะ ต้อนรับนักเรียนนะครับที่มาจากทาง BNN นะครับก็ BNN จะเป็นคนคัดกรองคนที่สนใจจริงๆนะครับ ตั้งใจจริงๆในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดว่าการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดจริงๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาเรียนรู้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมหรือยังไม่เก่งเนี่ย ก็ไม่อยากให้กลัวในเรื่องของการเริ่มต้นในการเรียนอะไรใหม่ๆนะครับเราเนี่ย Merck เนี่ยค่อนข้างที่จะมีผู้เชี่ยวชาญค่อนข้างครบนะครับที่จะสอนให้กับ ทางสมาชิกทุกคนเนี่ยก้าวไปสู่เรื่องของการเป็นมืออาชีพในการทำการตลาดออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้นครับ
ในฐานะตัวแทนของบริษัท MORE Return นะครับมหาชนจำกัดเนี่ยก็จริงๆเราอยู่ในธุรกิจมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาเราทำธุรกิจหลากหลายมากทั้งสินค้าบริการต่างๆนานานะครับก็จุดหนึ่งที่เราพบเลยนะครับต่อให้มีสินค้าดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนขายเนี่ยมันไม่ดีหรือว่าช่องทางไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งของ MORE Return เนี่ยเราสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีได้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ที่เอามาโชว์ในงานก็คือเราได้เป็นเราเรียกว่าเป็น exclusivity นะครับในส่วนของแร่ไพโรไซต์ที่มีเหมืองอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยซึ่งนอกเหนือจากการที่เราเอาไปทำระบบกรองน้ำดีน้ำเสียในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังเอามันมาบรรจุอยู่ในเครื่องกรองน้ำด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าการที่ได้ทาง BNN แล้วก็ Merck เนี่ยมาช่วยกันนำเอาสินค้าที่ดีแบบเนี้ยเข้าสู่ผู้บริโภคโดยผ่านช่องทางขายตรงเนี่ยมันจะทำให้สินค้าที่ดีเนี่ยเข้าถึงมือคนได้อย่างลึกซึ้งและเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ก็หวังเชื่อมั่นมากๆเลยว่าในอนาคตเนี่ยนะครับความร่วมมือกันระหว่าง3ปาร์ตี้เนี่ยจะทำให้ ทางมอเราเองซึ่งสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีๆเนี่ย สามารถกระจายไปได้อย่างกระชับและตรงประเด็นมากๆครับ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้ทุกคนได้เห็นภาพแพลตฟอร์มที่แบบง่ายๆก่อนก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเขาว่าภาพใหญ่ของเราคือเขาว่ามีแชทบอทมีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำหรับบางคนจะถือว่าเป็นเรื่องที่ยากยาวและเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะได้แต่เราก็จะมีคุณครูอย่างเมิร์กเนี่ยมาคอยสอน ใครก็ตามที่สมมติผ่านเกณฑ์ของเราได้ปุ๊บเขา ก็จะได้มีสิทธิ์ที่จะไปใช้แพลตฟอร์ม เพราะของดีอุปกรณ์ที่ดีถ้าเกิดฝีมือไม่ถึงหรือ skill ไม่ได้ มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันแต่จริงๆเขาว่าเราตั้งใจบินเกิดมาด้วยความตั้งใจแค่ 2 เรื่อง อันที่ 1 คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับคนหลายๆคนหลายๆคนที่แบบพยายามมองหาโอกาส ลองดูว่าจริงๆอันนี้คือมันเป็นโอกาสที่ใช่หรือเปล่า เราพิสูจน์มาแล้วตัวเอง2 ปีเต็มที่เราช่วยสมาชิกทุกคนให้ทุกคนมีรายได้ มีเงินดูแลครอบครัวได้ เป็น part ที่ 1 คือเราต้องการเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับพวกเราหลาย ๆ คนจริง ๆ ส่วนที่ 2 ก็คือว่าเราต้องการให้เครื่องมือที่ดีครับณวันนี้เราทำธุรกิจเครือข่าย เรามีรายได้ต้องมีรายเหลือให้ได้ทำให้แพลตฟอร์มมันง่ายมากพอที่คนไม่ว่าทุกคนอ่ะจะอายุเท่าไหร่คุณต้องเริ่มที่ออนไลน์ได้ มากน้อยไม่เท่ากัน ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเก่งทั้งหมด แต่ทุกคนต้องเข้าใจและเข้าถึงเขา online marketing ให้ได้ครับ ให้คนไทยมีเครื่องแบบนี้มาในมือ แล้วถ้าใครก็ตามที่แบบถึงขั้นเป็นไปเป็นโปรอยากไปฝั่ง social marketing อยากไปฝั่งของอีคอมเมิร์ซเราช่วยหมดเรามีคนช่วยเราอย่างทุก ๆ เรื่องจริง ๆ ก็อยากครับอยากให้เรามาร่วมมือกัน ผมต้องการให้คนไทยได้เปลี่ยนแปลงสังคม ให้คนไทยได้มีอาชีพ ให้คนไทยได้มีอะไรใหม่ๆ เรารู้อยู่แล้วออนไลน์มันสำคัญนะแต่ถึงจุดนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงสำหรับพวกเราทุกๆคนต่างหากโจทย์นี้ยากมากหวังว่าเราจะมาร่วมมือกันนะ